สวัสดีครับทุกท่านมาพบกันที่แปลงของคุณโรจน์อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่กบก็มาทำคลิปนะฮะ อีกครั้งหนึ่งโอ้โห นะมาดูต้นแรกนะฮะที่ เคยลงให้ดูหลายๆครั้งแล้วนะครับ ดูลูกตอนนี้นะเพื่อนๆครับ ต้นนี้ โอ้ ก็ถือว่าพอต้นนะครับเพื่อนๆ จากที่เห็นตอนแรกนะ ว่าช่วงล่างเนี่ย ลูกน้อยนะครับช่วงล่างเนี่ยลูกน้อย แต่ว่า ไปเยอะ ช่วงบนนะครับเพื่อนๆ ดูภูสิครับว่าตอนนี้ลูกเริ่ม เขาเรียกว่า เปล่งภูออกมาแบบ สวยมากๆเลยนะครับ เรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ มาดูต้นนี้บ้างนะครับเพื่อนๆ ถ่ายคลิปช่วงเช้าๆนะฮะก็แสง พอมีแสงชัดเจนดีนะครับ ต้นนี้ใกล้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นต้นที่ ออกก่อนเพื่อนนะครับ ความแก่ของเขาเนี่ยประมาณก่อนเพื่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับประมาณ1สัปดาห์ ก็คงเป็นผลลัพธ์นะครับเพื่อนๆครับ จากหลักการที่คุณโรจน์ได้เอาหลักการของท่านดร.สุมิตรามาใช้ มาดูต้นนี้บ้าง คุณโรจน์เอาแนวทางนะครับมาประยุกต์ใช้ตามแนวทางของดร.สุมิตรานะครับ ผู้วโรดม มาดูต้นต่อไปครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการโยงนะครับ ดอกทุกต้นเลยครับ นี่ก็ดกมากนะครับ จริงๆแล้วนะทุเรียนของคุณโรจน์เนี่ยนะครับ บานตอน ช่วงนั้นนะฝนตกนะครับ ตกติดต่อกันประมาณ1สัปดาห์เลยนะครับ เจอฝนกระแทกมาตลอดเลยตอนช่วงเป็นหางแย้ครับ คิดว่า น่าจะกระทบและมีปัญหานะแต่ว่า ก็ผ่านมาด้วยดีนะครับเพื่อนๆ ดกสวยทุกต้นเลยนะครับ มาดูใกล้ๆนะต้นนี้ ภูสวยมากนะครับ ทีนี้ดูลูกแล้วก็มาดูใบอ่อนบ้างครับ เขาแทงใบอ่อนออกมานะ อีกไม่นานเนี่ย ได้เก็บลูกแล้วครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ใบอ่อนก็ เป็นใบหนึ่งของเขาเลยนะ เป็นใบแรกเลยนะครับ ที่ทำในปีต่อไปนะครับ นี่ฮะ ทุเรียนคุณโรจน์จะไม่ชะงัก ไม่ เรียกว่าไม่งันนะ <laughs> เรียกอะไร ไม่ชะงักงันนะฮะ คือเขาสามารถที่จะ พร้อมที่จะ มีผลผลิตในปีต่อไปเลยนะครับ ซึ่ง ผมมั่นใจว่าปีต่อไปเขาน่าจะ ได้ผลผลิตที่เร็วกว่านี้นะครับ เนี่ย โอ้โห ดูทุกมุมเลยนะครับ ผมเห็นลูกสวยมากๆนะครับ นี่ต้นนี้ดกมากนะครับ คลิปนี้ก็ให้ชม ผลลัพธ์ ทุเรียนนะฮะของคุณโรจน์วันนี้ก็วันที่ 4 พฤษภานะปี 65 นะครับ ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ผลผลิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ตามคลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่ฮะใบอ่อน ใบอ่อนแตกมาเยอะมากเลยนะ โอ้ นี่ครับ ดกทุกต้นเลยครับเพื่อนๆครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะขอ สัมภาษณ์คุณโรจน์ด้วยนะครับวันนี้ นะครับ ว่า มีอะไรนะเพิ่มเติมแล้วก็ เผื่อคุณโรจน์มีอะไรแนะนำนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ น้องเขาก็กำลังโยงอยู่พอดีเลยนะครับ โอเคนะครับผมขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับพี่โอเราจะกระตุ้นก็ มัน คือการกระตุ้นนะพี่มัน ผมเองนะผมหลักการผมแค่ ตัดลูกเสร็จมันจะเหลือ